Ultraman fighting evolution rebirth ตอนที่ สิบเอ็ด ครับผม มาดูซิว่าคราวนี้เราจะได้สู้กับใครเอ่ย เห็นเงาแล้วเดาไม่ได้เลย ไม่รู้ว่าใครกันแน่ที่จะได้สู้กับเรา อ้าว ที่เดียวกันกับอุลตร้าแมนทีก้าเมื่อตอนนั้นเลย ว้าว เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
やはりまだ一安心とはいかないようだな。
ตัวใหม่เหรอ
そいつは両手から砲弾を連射する。油断するなよ。
เฮ้ย ไม่เคยเจอมาก่อนนะเนี่ย โอเคครับผม ได้เล่นเป็นคอสมอสรอบนี้ บอกได้เลยว่า หวานปากแน่นอนฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมว่าเราต้องเปลี่ยนร่าง เปลี่ยนร่างก่อนนั่นแหละ อุ้ย อืม เฮ้ย มันถอยหลังยิง ถอยหลังยิงเหรอฮะ อืม เข้ามาเข้ามา ตอกส้นเข้าไป อืม นั่นแหละนั่นแหละ ฮุกหมัด อุ้ย ไม่ได้ไม่ได้ เอาใหม่ เออ นั่นแหละ ทำให้มันจนมุมเข้าไว้ อืม จับ จับ ทุบลง อืม นั่นแหละ มันเบานิดหนึ่งนะ โอ้ย <laughs> ถึงกับนวงเลย ตึกถล่มถึงกับนวง อุ้ย อืม โอ้ย ชิต อู้ ฮุกหมัดเข้า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอุ้ย อะไรทำอะไร อืม ตอกส้นเข้าไป โว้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  โอ้ย ถีบไม่ถึง ถีบไม่ถึง อืม ได้แล้วครับผม เฮ้ย แต่เราก็เจ็บเยอะเหมือนกันนะเนี่ย เจ็บหนักเอาเรื่องเลย เอาแล้วครับผม ปิดจ็อบเลย แต่ผมว่ามันคงไม่จบง่ายๆ ไม่จบง่ายๆแน่ รู้สึกว่ามันจะไวเกินไป ถ้าอะไรที่มันตายง่ายขนาดนี้แล้วมันจบไวเกินผมว่า มันต้องมีอะไรสักอย่าง และมันก็มาแล้วครับผม โอ้โหย
これは間違いない、カオスヘッダーだ。
เปลี่ยนร่าง อ้าว มีการพูดถึงคาโอสึเฮดเดอร์ด้วยทุกคน
生物や物質に憑依してカオス化させるウイルスだよ。
หวังว่า
しかしカオスヘッダーはコスモスの力で全て浄化されたはずだ。
part ต่อไปน่าจะได้สู้กับคาโอสึเฮดเดอร์นะ หรือเปล่าไม่แน่ใจต้องรอติดตามดูครับผม อืม โอเค คาโอสึเฮดเดอร์ น่าจะได้รับพลังของคาโอสึเฮดเดอร์มา คิดว่า เพราะว่าเราจัดการเจโรนิมอนไปแล้ว สัตว์ประหลาดในช่วงต้นเรื่องเนี่ย ที่เราได้สู้ มันก็เหมือนจะได้รับพลังจากเจโรนิมอนนะ อุ๊ย มัน warp ได้ด้วยเหรอ เฮ้ยเช็ด teleport ได้ด้วย มานี่ มานี่ ทุ่มลง เออ นั่นแหละ แล้วก็เปลี่ยนร่าง เปลี่ยนร่างก่อน เปลี่ยนร่าง เฮ้ย กันก่อน อืมเตะสวนเข้าไป จับ ทุ่มลง อืมแบบนั้นแหละ โอ้ย กลับไปหน่วงอีกแล้ว <laughs> หน่วงจุดเดิม อืม ฮุกหมัดโอ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เอาใหม่ ยากแฮะ งั้นก็ตอดไปเรื่อยๆอย่างนี้ดีกว่า อืมโอ้ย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  เอาดีเอาดิ ฮุกเข้าไปเฮ้ยเฮ้ยจะตายแล้ว หุ้ยถือว่าร่างโคโรนานี่ก็แรงใช้ได้นะ <laughs> เอาแล้วครับผม คราวนี้จบของจริงแน่นอน ไปแล้วครับผมบอลระเบิดพิฆาต
いかん、
เอา
コスモス、すぐにそこから離れろ。
เชี่ยแม่งกูนึกว่าจบแล้วเฮ้ยเดี๋ยวอะไรเนี่ย เฮ้ยหลุมดำดูดโอ๊ยไปแล้วไปไหนเนี่ยคอสมอส เฮ้ย อ้าวสวัสดีครับเมฟิลัส อะไรครับมาเสนอแลกเปลี่ยนอะไรขายประกันเหรอ ฮึม ไม่แน่ใจฮะว่ามันพูดว่าอะไรใครรู้ก็คอมเมนต์หน่อยนะว่ามันคุยกันยังไง อือหือ เฉย กะว่าจะรอดแล้ว ยังต้องมาเจออะไรแบบนี้อีก ปล่อยไว้ไม่ได้แล้วทุกคนปล่อยไว้ไม่ได้แล้ว ไอ้ตัวนี้อันตรายมาก เห็นใน part ของอุลตร้าแมนทาโร่แล้วใช่ไหมนั่นแหละครับผม คือความอันตรายของมัน โอ้ อืมฮุกหมัดเข้าไป ต่อเข้าไป เฮ้ยหลบก่อนหลบก่อน อืมนั่นแหละนั่นแหละ ฮุกหมัดเข้า อุ้ย อุ้ยอุ้ย โอเคฮะโอเค ฮุกหมัดเข้า อุ้ย กันก่อนกันก่อน เฮ้ยเฮ้ยมันจะใช้ combo เชื่อเราจะตายกับ combo มันไม่ได้นะ อืม เอางี้ไปก่อนเอางี้ไปก่อน อ้าวทันนะฮะผมทันฮะ อุ้ย ไม่ได้ละห้ามพลาดเลย ตายแน่ตายแน่ตายแน่ เฮ้ย part นี้ถือว่าตึงอยู่นะ ตึงใช้เล่นเลยอะ ไปแล้วครับผมอุ้ย แหมยังไม่ตายอีก อืม กันก่อน ฮุกมาเข้า อุ้ยเชิด เฮ้ย อย่าให้มันช้าติดอย่าให้มันช้าติด ฮุกเข้านั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ finish แล้วผมอุ้ยเกือบไปแล้วเฮ้ยคือถ้ามันเก็บหลอดเหลืองเต็มเมื่อไหร่ผมบอกเลยว่าเราตายแน่ตายสถานเดียวครับผมกันไม่ได้ด้วย damage กายภาพแบบเนี้ยแรงมาก เอาไปกิน เรียบร้อย โอ้เกือบตาย <laughs> อันนี้จบจริงๆแล้วใช่ไหม ไปแล้ว จบแล้วครับผม visual สิบสี่เปอร์เซ็นต์ โอ้โห <laughs> ใช้เวลาตั้ง หกสิบเปอร์เซ็นต์ เอาไปห้าผม rank C แต่แค่ rank C ก็ถือว่าดีกว่า rank D แล้วกันนะผมโอเค คลิปนี้ก็ไว้แต่เพียงเท่านี้ละกันก็เหมือนเดิมใครชอบคลิปนี้ฝากกด like กด share กด subscribe และเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ ขอตัวลาไปก่อนและเจอกันใหม่ episode หน้านะครับผมไปละบ๊ายบาย